คุณจ๋า คุณจ๋าครับ คุณจ๋า
พี่หิน
คุณจ๋า คุณจ๋าคุณจ๋าครับ คุณจ๋าคุณจ๋าคุณจ๋าใจเย็นก่อนนะคุณจ๋าพี่อยู่นี่นะพี่อยู่นี่นะพี่อยู่นี่นะค่อยๆลุกค่อยๆลุกครับ ใจเย็นนะ ค่อยๆลืมตา เป็นไงครับ เห็นไหม เห็นไหมมันยืนได้ น้ำไม่ลึกครับคุณจ๋า
จริงด้วยค่ะ